สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์พบกับพี่อั๋นอาทิชาผู้จัดการตลาดนัดบิ๊กซีสุพรรณบุรี วันนี้เป็นวันเสาร์ที่คึกคักนะคะ ความนิยมชมชอบของเราก็กลับมาอีกนะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนะคะ ตามกันไปเลยไม่ให้การเสียเวลานะคะ ตามไปดูเลยค่ะ มามาเลยค่ะ ผ้ามือสองวันนี้เราเต็มโซนนะคะ วันนี้เราเต็มโซนเลย ร้านอาหารวันนี้เยอะมาก เยอะมาก วันนี้เร็วๆเลยเห็นไหมคะ มีแกงใต้โรตีเจ้าเก่าจ้าบาร์บีคิวไม่ติดไฟอะโลกสว่างสว่างเออ แล้วก็ผลไม้นะคะ ประจำฤดูกาลนะคะ อะไรนะอินอินทผลัมค่ะอันนี้นะคะ แล้วก็ อะไรพุงกลางหมูกระทะหมูกรอบนะคะวัยรุ่นสร้างตัวแซนด์วิชค่ะต้มจืดลูกลอกค่ะ เห็ดย่างนะคะค่ะ จ้าเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์อันนี้เด็ดๆเลยค่ะ แล้วก็ข้าวนะคะ ซูชิวันนี้เราไปเร็วๆเลยเราไปเร็วๆกระท้อนนะคะมะม่วงทรงเครื่องกระท้อนทรงเครื่องค่ะ เจ๊อ้อม ทะเลดองอันนี้กลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้ว กลับมาพรุ่งนี้มีนักโขอ่าอะไรนะ มี <laughs> ผัดไก่ยำโอ้ยเยอะไปหมดพิซซ่านะคะ พิซซ่าของกินเยอะชานะคะแม่ค้าสวยๆชีสนะคะ มีชีสเค้กนะคะ อันนี้มีชื่ออยู่ค่ะ ส้มตำเอ๊บ๊ายบาย <laughs> รสเด็ดรสเด็ดสี่สิบบาทยำ นี่ค่ะเจ็ดกรอบคนสวยเจ็ดกรอบไฟไม่ติดนะลูก เออ เอาเหรอ เออ อ่า นี่ก็ของทอดนะคะ เกี๊ยวต้ม อ่า ผักพื้นบ้านผักทุกอย่างนะคะ พืชผักสวนครัวได้ที่ร้านแม่คำเลยค่ะ ลูกชิ้นไส้กรอกเปรี้ยว ยำน้องเจน อันนี้เจ้าเก่าเรานะคะ อ่า นี่ค่ะยามาลำไยเติมน้ำไม่อั้นเขาบอกงี้ แล้วก็ถังหูลูกนะคะ เด็กๆชอบค่ะ เอ๊ะวันนี้เมนูพิเศษหนูอะไรนะคะ ลูกที่เพิ่ม
เดือนเดือนสิงหาค่ะ
เดือนสิงหาอ๋ออ๋อจะมีจะมีมะลิใช่ไหมคะ โอเคโอเค อ่า สลัดเพื่อสุขภาพ เชิญเลยค่ะลูกค้า วาฟเฟิลวาฟเฟิลอร่อยอร่อยฮ่องกงนะคะ หอมแป้งดีเลย ไส้กรอกท่าช้างเจ้าเก่าค่ะ น้องมิ้นไส้กรอกท่าช้าง ไข่เจียวหิวข้าวนะคะ เมนูง่ายๆ เราก็มีให้ไข่เจียวค่ะ ลูกชิ้นค่ะ น้ำปั่นเพื่อสุขภาพ น้องกิดขาแพนดูลูกค้าด้านนู้นหน่อย โอ้โห ทุเรียนเรายังกำลังคับคั่งเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ เซรามิกนะคะ ส้มตำบนรถของป้าใหม่ค่ะ ตามไปดูโซนบนเลยค่ะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังเยอะเลย นี่เลย มาเลย นู่นเลยปะมานู่นอันนี้หน่อยนะอันนี้หน่อยนะโอเค จ้า เปิดหัวต้อนรับนะคะ นี่แซลมอนนะคะ เชิญค่ะลูกค้าขาเชิญค่ะ แซลมอนน้องฝ้ายไข่เต่าทอดน้ำมันสะอาดสะอาดนะคะ ไข่เต่านะคะค่ะต้มยำทุกชนิดเลย ต้มยำต้มแซ่บต้มเล้งต้มอะไรอีก มี อ๋อมีตีนไก่ด้วยอ่าซุปเปอร์ด้วย ไก่ทอดแม่พยอม แซนด์วิชย่าง ขอโทษค่ะลูกค้า นี่นะคะ ผักเพื่อสุขภาพเราก็มีค่ะปลาเผาน้องอัดค่ะอาชาชัก อันนี้สูตรสตูลโดยแท้นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะ เราชักกันตรงนี้เลย <laughs> น้องนุ้ยค่ะ ค่ะ โตเกียว ค่ะ หมูสะเต๊ะระวังลูกค้านะคะ แล้วก็มาม่านะคะ ไข่ ไข่นกกระทา <laughs> ค่ะปลาดุกปิ้งมีเรามีสะเดาให้กินทั้งปีเลยจ้ะแล้วก็น้ำปลาหวาน จ้ะปลาร้าสับปลาร้าผัดด้านนู้นก็เป็นกับข้าวนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำพริกค่ะต่างๆ นานา วันนี้เราไปเร็วๆต้มเนื้อนะคะ ใครที่สายเนื้อเรามีต้มเนื้อให้ จ้าหอยแครงหอยแมงภู่อบน้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บๆค่ะ แกงเขียวหวานหนึ่งเดียวของเราทำสดเลยค่ะ เขียวหวานลูกชิ้นปลากายมาเลยค่ะ พร้อมขนมจีนนะคะ ขนมปังห่อหมกทะเล แล้วก็เพิ่มเมนูไข่ข้นห่อหมกทะเลค่ะ ขนมหวานป้ามดดำโอ้ยเยอะจริงๆ เต้าหวยนะคะ ร้อนๆคลายร้อนได้ แล้วก็น้องแหววอาหารอาหาร อะไรนะข้าวกล่อง เออ แล้วก็แกงนะคะ อันนี้ปังๆเลยคุณปัญญากิค่ะ Japanese food ค่ะ โควิดนะคะ โควิด น้ำส้ม ดับกระหายคลายร้อน ผลไม้ปอกนะคะ ทุกชนิด by น้องเฟิร์นจ้า นี่ค่ะปลาหมึก ไข่หมึกย่าง ลูกชิ้นแดง ลูกชิ้นระเบิดหน้าหม้อ นี่เลยเคาะกระทะเรียกลูกค้าแล้วข้าวผัดลุงอ๋อง ไก่คั่ว ทะเลแม่ลิค่ะยำอู้เยอะจริงๆ ป๊อปคอร์น หมี่คุก โอ้โห นี่อะไร นี่อีกของหวานลูกค้าเชิญค่ะ เชิญค่ะ ยอมพุงแตกสลัดเพื่อสุขภาพค่ะ มีหลายเมนูยำเจ๊หน่อง กล้วยปิ้ง โอ้โห ดูไม่ไหวแล้วถั่วทอดใหม่ๆทุกวัน ถั่วทอดแม่เล็กค่ะ แล้วก็ขนมเบื้อง ยำลูกชิ้นปลา และก็เพื่อสุขภาพนะคะ ร้านนี้ แหมโปรโมทให้หน่อยกรีกโยเกิร์ต by ครูกิตนะคะอันนี้เพื่อสุขภาพเรามากันเลยค่ะ จ้า เอาละหมูปลาร้าแม่น้องจิ๋วอันนี้ สูตรเด็ดน้ำจิ้มแจ่วค่ะ แล้วก็ขนมจีบนะคะ แล้วก็มีอันนี้อะไรนะแหะหอยจ้ออ่าแล้วก็มีจ้อมีจ้อหลายหลายขนาดนะคะ หลายราคา น้ำจิ้มอร่อยนะคะ ข้าวโพดต้มน้องเป้านะคะ จะปะจะต้มจะปิ้ง จะนึ่งอะไรเขาเรียกเลยนะคลุกคลุกเนยคลุกเนยค่ะทาโกยากินะคะ ตบท้ายกันด้วย อาหารพื้นบ้านเราเลย แกงส้มพร้อมปลาทอดร้อนๆเลยค่ะจ้ะอันนี้เพียงคร่าวๆนะคะ แล้วก็มาได้เลยยังมีเวลานะคะ อีก สองสาม ชั่วโมงมากันได้เลยนะคะ พบกันที่นี่นะคะ ตลาดนัดบิ๊กซีสุพรรณบุรี อังคารพุธพฤหัสเสาร์และอาทิตย์ และพบกับพี่อั๋นนะคะ ใครต้องการจะมาจับจองพื้นที่ขายติดต่อพี่อั๋นได้เลยค่ะ แล้วพบกันใน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ